ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับผม จะมาอัปเดตนกต่อนะครับ ที่รับมาจากค่ายคุณลุงอรดีนะครับ ตอนนี้เหลือ 2 ตัวนะครับ นกคู่เอกของแกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผมได้ยินขันโยนจะเป็นสองกุกแกมนะครับ สองกุกแกม ตัวนี้มีอ่างผสมคู่กุกนะครับ คารมนะครับ นี่นะครับ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นริวเฟืองเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ สำเภาแก้วนะครับ เป็นนกมงคล ประเภทขนนะครับ ประเภทขนนะครับ ทั้งวันจริงๆ นะครับ กินกันจนอกนูนเลยครับผม <laughs> นะครับ นี่ครับนกต่อ ตัวนี้จะปีก ผมดูมันจะเป็นปีกสองตอนแต่หายละ ตอนดูตอนนี้น่าจะมันบินครับ มันบิน ไม่น่าผิดปกตินะครับผม นี่สวยละนะครับ คิดว่าปีกมีตำหนินะครับผม พอมันเข้าดีแล้วมันก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จ๊วดมากนะครับ ใครอยากได้นกต่อไปไล่เรือเองโทรมานะครับ ราคาไม่แรงนะครับผม ราคาไม่แรงมากนะครับ ไม่ต้องดีกว่านกฝึกนะครับ นกฝึกนี่ยังไปอาจมีหลบ ไอ้พวกนี้ไม่หลบนะครับผม นี่ครับ ไอ้ตัวนี้จะจดไม่ค่อยคูเท่าไหร่ แต่เอาดีนะครับ ถ้านกป่าเข้านะครับ ตัวนี้ตัวเก่งคู่เอกแกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แกเรียกแกคู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเจ้านำโชคมาจดให้ฟังนะครับ นู่นขันเอาไว้ในนู่นครับ เสียงประมาณนี้นะครับ มีคารมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาเจ้านำโชคมาจดให้ฟัง ผมคิดว่าปีกมันมีตำหนิสองตอนนะครับ มันบินบินแล้วมันปีกมันไม่เข้าดีนะครับ มันก็เหมือนห้อยๆ นะครับ แต่ตอนนี้ดูเข้าแล้วนะครับผม จวดครับ ไม่ต้องกลัวเก่า นี่นะครับ เสียงดีมากนะครับ นะครับผม ปีกเข้าละ <laughs> น่าจะตกใจบินนะ ปีกมัน มีคู่กุก มีคู่อ่างด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ้ายังไม่ไปไหน FC เดี๋ยวผมจะลองเอาไล่เรือดูแน่นอนครับ ถ้าใครแบ่งไปตอนนี้ก็แบ่งราคาไล่เรือนะครับผม เสียงจะไปกว่าเจ้านำโชคนิดนึงนะครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับผม จ๊วดๆ นะครับผม แก่คูแก่เรียกนะครับ คารมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นสองกุกเกมนะครับ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับ นกสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ย เล็บเล็บนะครับ นะ เอาละ เอาละ นะครับ เอา สองต่อนะครับ ใครสนใจนะครับ เก่าๆ นะครับ นก 5 ปีนะครับ ตัวนู้นจะเป็นหลิ่วเฟืองนะครับ เจ้าสำเภาแก้วจะเป็นหลิ่วเฟือง จวดจัดมาก อ่ะ เดี๋ยวผมเอาลงมาตั้งให้ชม โอ้ย นี่จวดสุดยอดมากครับผม เสียงกลางปีนใหญ่หองๆ นะครับ คูยาวๆ มีอ่าง 1 ถึง 3 มีผสมคู่กุกด้วยนะครับผม คารมนะครับ นี่นกแปลกๆ อย่างนี้นะครับ จะหมานดีนะครับ นกต่อนะครับ นี่นกต่อเก่า เขาพักการเล่นนะครับ นี่ตัวนี้สำเภาแก้วนะครับ จวดไม่ค่อยจะคูเท่าไหร่ แต่ขึ้นต้นเป็นอีกตัวหนึ่ง คูไหม คูไหม อยากคูอยู่ นี่ไออายกล้อง <laughs> ไอ้นี่จวดจริงๆ นะครับ คู นกแก่คูนะครับ อื้อหือ มันคูจริงๆ นะครับผม ตัวใหญ่ดีด้วยนะครับ นกคารมนะครับ ตัวสวยนะครับผม ได้กินอิ่มหนำสำราญก็เริ่มมีแรงกันแล้วครับ มาเมื่อวานเสียงไม่ใช่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เอาใครชอบนะครับ เสียงใหญ่กว่าเจ้าน้ำโชคอีกนะครับผม อกแบนๆนะครับผม นี่ครับ นกจะเล่นอึดๆนะครับ คู่จริงๆนะครับ แกคู่นะครับ คารมดีด้วยนะครับไอ้นี่ มันคู่จริงๆนะครับ ตัวเตี้ยๆขาสั้นๆนะครับ ใครชอบนะครับกรงไม่มีผ้าคลุมนะครับ ตัวนี้เป็นสองกุกแกมนะครับ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับผม เรื่องมันมาโยนมันไม่ค่อยได้ยินโยนนะครับ มันจะเรียกทั้งวันเลย มีเส้นสอนิดหน่อยนะครับหน้าอก เอ้าคูอยู่ตัวเดียวมันนั่นแหละครับ ตัวนี้จะไม่จดไม่ค่อยคูนะครับ แต่นกป่าเข้าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับสำเภาแก้วมีขนขาวตรงหางเส้นหนึ่งนะครับผมน่ะเห็นไหมขาวๆ เดี๋ยวตัวนี้จะมีเสียงขันโยนให้ฟังท้ายคลิปนิดหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการตัดสินใจ เอาใครอยากได้ตัวนี้นะครับผมหรือตัวนี้นะครับผม เอาไปไล่เรือไล่ไม่นานครับอย่างนี้เปิดเล่นเลยนะครับ แขวนเล่นเลยนะครับนะใครชอบนะครับใครชอบใครไวนะครับ นกต่อเก่งๆนะครับ ยังไงก็มันนกมันเก่งยังไงมันก็ต้องเก่งครับผม <laughs> ผมดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับ ไล่ง่ายนะครับ ไล่เรือแป๊บเดียวนะครับ อย่างนี้โอเคนะครับ ใครชอบนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ มี2ต่อนะครับ เหลือ2ต่อตอนนี้ เหลือ2ต่อเท่านั้นนะครับผมนี่ครับนกสวยๆนี่ครับถ่ายขนสมบูรณ์ มาเจออาหารดีๆหน่อยก็โอเคแล้วครับผม ได้แดดหนึ่งละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตากอีกนะครับ ไล่น้ำหนักก่อน <laughs> ดูครับโอเคครับผมใครชอบนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ตอนเย็นนี้ผมจะออกไปตามนกคารมนะครับ จะลองเอาไปเช็คไปเทสดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมเตี้ยๆนะครับนกเตี้ยๆให้ชมลายนะครับ ลายสวยๆนะครับผมเดี๋ยวจะไปเช็คดูด้วยว่ามันเป็นกี่กุกจริงแท้แน่นอนนะครับผม มันขันเรียกอย่างเดียวยังไม่โยนให้ฟังเลยนะครับ ได้ยินแว่วๆยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่กล้าการันตีนะครับผม นี่ครับดูอกครับ อกใหญ่มากนะครับนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ต่ออาชีพนิ่งๆเลย นะครับผม เดี๋ยวค่อยๆทำคลิปไปอ่ะใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับ คู่นี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม